ไฟตุ้มพี่โบ OT สองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น สี่ แสงนะครับเดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในกันนะครับรุ่น สองร้อย วัตต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะมีขนาดนะครับ สิบแปดคูณยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นขอบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับสายไฟนะครับให้มา ห้า เมตรเป็นรุ่น หนึ่ง เขี้ยวนะครับตัวโคมไฟนะครับผมจะมีชุดน็อตถ่านรีโมทสาย ยู เอส บี แถมมาให้นะครับผมและโคมไฟจะมีขนาด สิบห้าคูณสิบเซนติเมตรนะครับให้เพื่อนๆต่อขั้วสายแผงกับหลอดนะครับจากนั้นนะครับหมุนขั้วเกลียวกันน้ำให้แน่นนะครับผมวิธีการใช้อ่าแล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดหกถึงแปดชั่วโมงนะครับผมวิธีการใช้งานรีโมทนะครับผมก็คือ on off นะครับเปิดปิดนะครับผม on คือเปลี่ยนสีนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ auto เป็นโหมดกลางคืนครับถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงสว่างนะครับไฟก็จะดับนะครับผมอ่าตอนนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ถ้ากด auto ไฟก็จะดับใช่ไหมครับแต่ถ้าเราคว่ำแผงลงแผงจำลองว่าแผงดวงตามืดไฟก็จะติดนะครับผมเดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานในที่มืดกันนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวแสงสว่างกันนะครับผมนี่นะครับผมกดเปลี่ยนสีนะครับกด on นะครับอ่ะปิดตรงนู้นก่อนนี่นะครับดูแสงสว่างครับ แสงอ่านะครับดูนะครับแสงขาวนะครับผม แสง warm แสงนวลแสงส้มไล่ยุงนะครับแสงขาวแสง warm แสงนวลแสงส้มไล่ยุงนะครับดูนะครับความสว่างนะครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับไฟตุ้มพี่โบ OT สองร้อย วัตต์นะครับกดสั่งซื้อได้เลยครับ